สวัสดีค่ะสวัสดีสุขุสุคนนะจ๊ะเนาะ เอ้ย พ่อบ้านปลูก อ่าโอเค อันนี้เป็นขนุนไส้แดงนะจ๊ะเนาะของลูกซ้ายทรงให้จ้ะ เพิ่นสั่งมาให้ทางอินเทอร์เน็ตพี่น้องไว้เบิ่งใกล้ๆจ้ะ ไปให้เบิ่งเนาะ นี่
Alors ça, c'est quoi comme arbre?
ไอ้แจ็คแม่คูเลอร์รูท
Ah, c'est Jack rouge. Oh,
เฮ้ย
T-shirt rouge.
โอ้ยไม่ใช่ทีเชิ้ตรูทไม่ใช่เสื้อแดง ไม่ใช่เสื้อเหลืองนี่จ้ะพี่น้อง
Et ça?
อันนี้เป็นสวนโคกหนองนาเนาะจ้ะเนาะ
Quoi?
นี่สีส้มโอชลี
Ah bon? Ah bon?
เออ ส้มโอ อันนี้เป็นทุเรียนเนาะจ้ะเนาะ นี่เป็นทุเรียนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะเอาอัน อันนั้นมาจ้ะ ดูเรียน อืม เดี๋ยวสิเอาอันสแลมเขียวมาเนาะจ้ะเนาะ โอเค อันนี้เป็นต้น อืม มะยงชิดนะจ๊ะเนาะพี่น้อง ลูก ซื้อให้เนาะจ๊ะเนาะ สั่งในอินเทอร์เน็ตจ้ะ นี่อันนี้คือต้นมะยงชิดจ้า ก็ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะจ้ะเนาะ มะยงชิดอันนี้เป็นมะยงชิดเนาะจ้ะเนาะ แดดจ้ะพี่น้อง แดดเปรี้ยงๆ มาเดินมาฝั่งนี้นี่ไง สี่ต้นนะจ๊ะเนาะสี่ต้นติดกันเลย เราปลูกเผื่อมันตายนะจ๊ะเนาะ เพราะแม่มันสิติดสุดต้นเลยพี่น้อง เพราะว่าปลูกแล้วก็หนีนะมันสิติด จากต้นยังว่าล้อรุ่นเนาะจ๊ะเนาะ นี่ อันนี้เป็นขนุนไส้แดงเนาะจ๊ะ นี่ก่อนเดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้อง เป็นตะไคร้เนาะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นตะไคร้ขาวนะจ๊ะ นี่พี่น้อง ริมกำแพง ริมกำแพงเป็นตะไคร้เนาะจ๊ะเนาะ ก็เริ่มสวยแล้ว เริ่มงามแล้วพี่น้อง นี่ พ่อใหญ่ก็กำลัง เปิดน้ำใส่ โคกหนองนาน้อยเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าน้ำมันขึ้นซ้ำใด ฟังทิมทิมไว้จ้ะพี่น้อง อย่าไปซีเรียสกับมัน แต่ตะไคร้ฝังทิมไว้เพราะปาน ว่านก้าก็ยังติดอยู่จ้า นี่อันนี้เรามา อันนี้เป็นปั๊มน้ำแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิเอา หน่อกล้วยตรงนี้จ้ะเพราะว่ามีอีกสองหน่อเนาะจ้ะเนาะ มีอีกสองหน่อ ปลูกไม่บ้านละพี่น้อง เพราะว่าเราเพิ่งทำปีแรกเนาะ เราก็จะเหนื่อยนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร นี่ กล้วยก็หวีใหญ่เด้ โอ้ยหวีใหญ่ขนาดกล้วยกับพี่น้อง นี่ อันนี้ได้แปดเครือแปดหวีเนาะจ้ะเนาะเครือนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำโคกหนองนาจ้ะ ทำ น้ำที่โคกหนองนาเสร็จ เราก็จะกลับบ้านนะจ๊ะเนาะ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำที่เราเอามาจาก บาดาลเนาะจ้ะเนาะ เปิดใส่โคกหนองนาให้มัน เต็มเนาะจ้ะเดี๋ยวปีหน้าเราก็จะเอา ตรงกลางขึ้นเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวถมขึ้นพี่น้อง เพื่อที่จะให้มันสูงซ้ำขอบฟังนี่จ้ะ เฮาสิได้ ปลูก ให้มันจับดีเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเพราะว่าย่านน้ำท่วมปีนี้ก็เลย เพื่อมันโดนน้ำโดนหยังมันยุบเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวขอเมื่อก่อนจ้า มากินข้าวซะก่อน